สวัสดีครับท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย วันนี้จะมานำเสนอโครงงานออกแบบและเทคโนโลยีเรื่องเครื่องควบคุมอุณหภูมิเตาเผาเบญจรงค์ครับ ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกก่อนนะครับ 1. นายยันชัยอิสริ 2. นายนเรศชุมรัตน์ และก็ผมนายทรงวุฒิประเสริฐครับ เหตุผลที่พวกเราได้จัดทำโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่าในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับ เป็นที่โด่งดังในเรื่องของการทำเบญจรงค์เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ เราในการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยในทางจังหวัดของเราเนี่ยควบคุมอุณหภูมิได้แบบ ได้ไม่ดีนะครับ เราเลยจะทำเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อมาควบคุมอุณหภูมินะครับ เพื่อทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยเกิดความสวยงาม แล้วก็ เกิดความ หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เราทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยังลดทั้งแรงงาน ลดทั้งต้นทุนนะครับ แล้วก็ลดทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับยังเป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรมและเชิงพาณิชย์อีกด้วยครับ วัตถุประสงค์ที่พวกเราทำขึ้นมานะครับ ก็เพราะ1นะครับ เพื่อสร้างเครื่องควบคุมอุณหภูมิเตาเผาเบญจรงค์ให้ใช้งานได้จริง 2 เพื่อศึกษาการทำงานของเตาเผาเบญจรงค์ครับ
สรุปผลนะครับ จากที่พวกเราได้ศึกษาปัญหาในอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเบญจรงค์พบปัญหาในการควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งถ้าควบคุมไม่ดีผลงานในเตาจะเกิดความเสียหายได้ทั้งหมด พวกเรา เลยจัดทำ ชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวฮะ ก็เสนอ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องควบคุมเลยนะฮะ
ส่วนประกอบของเตานะครับ ก็ภายนอกจะเป็นเหล็กนะฮะ ข้างในก็จะเป็นอิฐทนไฟนะครับ และชั้นในสุดนี่จะเป็นเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ตัวให้ความร้อนนะครับ ก็จะใช้ฮีเตอร์ชนิดขดลวดนิโครมนะครับ แล้วก็มีเทอร์โมคัปเปิลเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ
เราก็จะนำชิ้นงานที่ต้องการเผาเข้าไปเรียงภายในเตาแล้วก็ ปิดเตาแล้วเราก็จะเปิดสวิตช์แล้วเครื่องก็จะทำงานฮะแล้วเราก็จะรอจนเผาเสร็จ ครับ ปิดได้ปะ
แล้วก็อธิบายว่าอุณหภูมิเซลล์
ในการเผาจะแบ่งออกเป็น 5 ช่วงนะฮะ จะแบ่งเป็น 5 ช่วง ช่วงแรกอ่ะ เราจะให้อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 3 ชั่วโมงเพื่อไล่น้ำในชิ้นงานออกนะครับ อุณหภูมิภายในเตาที่ครบ 15 ชั่วโมงก็คือ 750 องศาเซลเซียส 750 องศาเซลเซียส เรายังเปิดเตาไม่ได้ฮะ พอเวลาเผาเสร็จใช่ไหมฮะ เราต้องรอให้อุณหภูมิในเตาเย็นลงก่อนถึงจะเปิดเตามาได้ ก็คือ
ขอเชิญคณะกรรมการสอบถามได้เลยครับ
ครับก็ ขอชื่นชมนะสำหรับ โครงงานตัวนี้เดี๋ยวสอบถามนิดนึงว่า อุณหภูมิเท่าไหร่นะ
750 องศาครับ 750 ครับ
750 องศา ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
ใช้เวลา 15 ชั่วโมงครับทั้งหมด 15 ครับ
15 ชั่วโมง โอเค ครับผมท่านผอ.สุภาพ
ก็ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็เชิญชวน ทุกท่านได้ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกๆของเราครับ อันนี้เราจะปรบมือกันทุกทีมครับ ก็คงจะถามตรงกันว่า ถ้าหากว่าเราเพิ่มอุณหภูมิเกินจากนี้เนี่ย แล้วก็มีผลต่อ ภาชนะไหม
อ๋อถ้าเกิดเราจะเพิ่มอุณหภูมินะครับเราก็ต้องเปลี่ยนจากขดลวดนิโคมครับเป็นชนิดอื่นนะครับเพราะว่าขดลวดนิโคมเนี่ยจะอยู่ที่อุณหภูมิ 1,000 องศาครับ แต่เราใช้แค่750ครับถ้าเกิดอยากให้มากกว่า
อ๋อครับ
1,000เนี่ยเราต้องเปลี่ยนชนิดครับ
ครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็น850มัน
ใช้ได้ครับ
ทำให้ ระยะเวลาสั้นลงไหม
ถามว่าระยะเวลาสั้นลงไหม เราก็ต้องควบคุมครับระยะเวลาให้มันได้ตามหลักการเผาครับก็คือประมาณ15ชั่วโมงนี่แหละครับ
อ๋อ โอเคครับ อันนี้ถามเพื่อระดับเป็นความรู้ นะครับ
ถามนิดเดียวนะไม่ถามมากหรอก ราคาเครื่องนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อถ้าเกิดจะขายจริงๆนะครับหรือราคาต้นทุนครับ
เอาราคา ที่เป็นต้นทุนจริงๆนะ ราคาเท่าไหร่
ต้นทุนจริงๆนะครับขายประมาณ30,000 บาทครับต้นทุน
เท่าไหร่นะ
30,000ครับ
30,000 บวกค่า
ครับผม
ปัญญาบวกค่า สมองจะขายเท่าไหร่
ขายประมาณ50,000 บาทครับเพราะตลาดนี่ขายอยู่ที่ประมาณ70,000 บาทถึง100,000 บาทครับ
โอ้โหแล้วจดสิทธิบัตรยังลูกเนี่ย
ถ้างั้นซื้อได้ซื้อได้ ยัง
เป็นลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรมันจะมีสองตัวนะ ลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตร ไปศึกษาดูนะลูกนะรีบไปจดซะก่อนที่ครูจะไปจดก่อน
ครับผม
โอเคนะอุ้ยทำจริงจังอะไรอุ้ยตายเลยเอาจริงเอาจังเลยนะลูกนะโอเคครับพวกเราสู้ๆให้กับลูกหลานเราด้วยครับเก่งมากเลย นะ
ขอบคุณครับ
รีบไปจดซะสิทธิบัตรนะลูกนะเอาเลยไป อ่ะคุณครูถ่ายรูปค่ะ หน้าตาไม่ดีไม่ออกไม่ต้องออกมานะ
ปรากฏว่าออกมาหมดเลยครับอาจารย์ทั้งโรงเรียน
โอ้ยครูหน้าตาดีถึงออกมา
อ๋อ
เอามากรรมการด้วยมา
เชิญครับกรรมการด้วยครับ
โอ้ยอยากเห็น
ถอยไปข้างหลังนิดนึงนะครับ
เชิญเชิญเชิญ มา อ่ะยืนใกล้หน่อย โอ้ยอยากจะเอาไปใช้ที่บ้าน